สวัสดีเดือนธันวาค่ะ และพิเศษสุดๆสำหรับธันวาคมปีนี้ กันแดดหน้า Umbrella ก็ครบรอบ 10 ปีแล้วค่ะ เป็น 10 ปีที่ยาวนานแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับ Umbrella ค่ะ เพราะเขาไม่เคยต้องจ้างดาราหรือว่านางแบบมาถือเพื่อโฆษณาให้ค่ะ มีเพียงผู้ที่ใช้จริง บอกเล่าความประทับใจแล้วก็บอกต่อให้เองเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญขายดีมายาวนานอย่างนี้นะคะ 10 ปีขนาดนี้เพราะเขาคงคุณภาพไว้อย่างดี ไม่เคยต้องปรับหรือว่าเปลี่ยนสูตรใดๆเลยค่ะ ส่วนตัวยุ้ยเองก็ใช้มาเกือบ 9 ปีแล้วนะคะ ใช้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นตัวแทนค่ะจำได้ว่าตอนนั้นน่ะตามหาครีมกันแดดดีๆที่เหมาะกับผิวเราจนได้มาเจอกับ Umbrella ค่ะ พอได้ใช้ก็คือรักเลยค่ะ เพราะเขาใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ปกป้องได้จริง ทาง่ายเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ไม่เป็นคราบ ที่สำคัญที่ชอบที่สุดเลยก็คือ เขาไม่ได้แค่เคลือบผิวแค่ภายนอกนะคะ แต่ยังปกป้องได้ถึงชั้นผิวค่ะ หลังจากที่ลองใช้กันแดดหน้า Umbrella แล้วนะคะ ก็มาลองใช้กันแดดตัว Sunday ค่ะ พอใช้แล้วก็หลงรักอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขากันน้ำกันแดด กันดำ กันเหงื่อนะคะ กันได้จริงๆ แล้วก็เคยได้รับการแนะนำให้เป็นอันดับหนึ่งของเว็บ True ด้วยค่ะ จนตอนนี้เนี่ยเป็นคู่กันแดดลูกรักไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันที่ออกทริปหรือวันที่ไปไหนนะคะ ก็ใช้เฉพาะ 2 ตัวนี้จริงๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ สั่งซื้อกันแดดหน้า 1 หลอด คู่กับกันแดดตัว Sunday 1 หลอดนะคะ รับฟรีกันแดดหน้า Umbrella ขนาดทดลอง แล้วก็มีแถมส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้ออยู่ได้เลย และเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของ Umbrella นะคะ ก็ขอให้ Umbrella นะคะ ขายดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้เราได้มีกันแดดคุณภาพระดับ high-end แต่ราคาสบายกระเป๋าแบบเบาๆอย่างนี้ใช้ตลอดไปนะคะ